สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาส่งอาหารที่ เฮาส์35ครับผม อยู่ที่แจ้งวัฒนะปากเกร็ด35นั่นเอง ตรงนี้เขาได้ตั้งชื่อว่าเฮาส์35อยู่ในซอยปากเกร็ด แจ้งวัฒนะปากเกร็ด35นั่นเองพี่น้อง บ้านจะเป็น4ชั้นนะครับผม หนึ่งคูหาจะมี4ชั้นประมาณนี้
หิวหิวเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ผมจะออกถูกหรือเปล่าครับผม โอ้ดีมากเลยพี่น้อง อ้าว ออกผิดซอยครับพี่น้อง มันโมแมนอ่ะ ต้องเลือกให้ดีๆนะครับถ้าอยู่ท้ายซอยจะดีมากเลยพี่น้อง การที่เราอยู่ซ้ายซอยนั้น มันก็จะได้ ไม่ต้องมาได้ยินเสียงรถวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม โอเคนะครับ ไปละ ออกแล้วเราออกจาก เฮาส์35แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ดนั่นเองโอเคครับ ไปต่อกันเลยดีกว่าครับ ฮึบฮึบฮึบ เขาเรียกว่าซอยหมู่บ้านจันยานั่นเองพี่น้องตรงนี้ แม่นว่าพี่น้อง เมื่อสมัยก่อนนะเรามาท่องยุทธภพอยู่แถวนี้ จำได้ ตอนนั้นก็ เดี๋ยวนี้ก็เจริญขึ้นไปมากแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามีการเทพื้นใหม่เนาะโอเคนะ โอเคนะครับกำลัง เอาอีกแล้วครับพี่น้อง อึ้มครึ้มอึ้มครึ้มอีกแล้วนี่ วันนี้รู้สึกอึ้มครึ้มอีกแล้ว เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มประมาณนี้พี่น้อง ทำท่าเหมือนตั้งเขาพี่น้อง ไม่รู้จะตกหรือเปล่าคงไม่ตกหรอก มันเป็นอาการของแบบนี้แหละ อาการของฟ้าสายหลอนประมาณนี้ มีฟ้าสายหลอนด้วยมีด้วยเหรอฟ้าสายหลอน คนยังหลอนเลยนับภาษาอะไรฟ้า โอ้ย โอเคครับโอเคเดี๋ยวไปรับออเดอร์ต่อครับพี่น้อง เราประจำการอยู่ที่แจ้งวัฒนะก็แล้วกัน เราไม่ไปแล้วไปไกลๆแล้ว มันไม่สนุกพี่น้อง การที่เราวิ่งงานไกลๆ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ผมเริ่มมาผมเหนื่อยผมวิ่งมาเยอะแล้ว ก็ Express วิ่งไกลๆพี่น้อง เราซอยใกล้ๆดีกว่าพี่น้องออกมาแล้วแจ้งวัฒนะปากเกร็ด35นั่นเองพี่น้อง ออกมาแล้ว โอเคครับเราจะผ่านเมืองทองธานีครับ โอ้ดูพี่น้องเนี่ย เขากำลังก่อสร้างพี่น้องก่อสร้าง สถานีที่ใหญ่นะครับสถานีเมืองทองธานีนี่ เป็นทางด่วนว่าขึ้นน้ำแน่ ไปดอก เหมือนจะทางขึ้นทางด่วนนะครับ ทางเส้นนั้นก็สามารถกลับรถได้ ต้องไปฝั่งโน้น โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังผ่านใน เมืองทองธานี โอ้จอดตรงนี้ก็แล้วกันพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศที่ใต้ ทางด่วนเมืองทองธานีให้ดูพี่น้อง อยู่ใต้ ทางด่วนนั่นเองพี่น้อง ทางด่วนเมืองทองธานีท่านใดจะเข้าเมืองก็ต้องขึ้นทางด่วนเมืองทองธานีเข้าเมืองได้สบายเวลาเขาจะมางานที่ เมืองทองธานีเขาก็ มาเข้ามาหรือเขาจะมีทางลง เขาทำเฉพาะเลยนะทางลง ทางลงไปที่ Impact เมืองทองธานีเขาทำทางขึ้นลงไว้ให้เรียบร้อยพี่น้อง การที่จะทำทางขึ้นลงไว้เรียบร้อยนะเขาต้องซื้อนะ พี่น้อง ทาง Impact เขาซื้อนะ ก็ หมดหลายร้อยล้านเหมือนกันพี่น้อง แค่ทางขึ้นลงนะจะบอกให้ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ใต้ทางด่วน ครับบรรยากาศตรงนี้ครับถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดก็ประมาณนี้ครับ ฝั่งโน้นนะรถกำลังวิ่งมาจากปากเกร็ดนะครับฝั่งโน้น เขาจะไปหลักสี่ก็ไปโน่นนะพี่น้องมา ไปทางโน้นโน่นโน่นนะ ว้าวรถเมล์ด้วยสาย51พี่น้อง โอเคนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ ตรงหน้าเนี่ย มือลง